เธอเป็นภูเขาฉันจะ ต้นไม้
นี่คือคลิปที่ฮอตที่สุดในโลกโซเชียลมีเดีย คอนเสิร์ตข้างถนน
หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่ตะวัน ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้าย แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอจนหมดใจที่มี Baby I love you
และสุดท้ายดนตรีรักษามะเร็งเจ๋งจริง ดีจริง เรื่องจริง
Baby I love you Baby I love you
สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับคุณผู้ชมครับคลิปที่เราได้เปิดในช่วงเริ่มรายการนั้นเป็นคลิปเป็นเรื่องดีๆที่เกิดทุกวันนะครับเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้เห็นคลิปนี้ผมก็พยายามจะหานะครับว่า ตัวจริงของเขาคือใครปรากฏว่าเขาคนนั้นก็คือทางด้านของเมศิลาซึ่งเป็นนักร้องใช้ดนตรีหาเงินมาช่วยแม่ที่เป็นมะเร็งสุดท้าย happy ending จนตอนนี้เป็นนักล่าฝัน เอ เอฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับฉะนั้นอิงกระแสเอเชียนเกมเล็กน้อยแล้วกันผมมีโอกาสคุยกับทางด้านเมย์นะครับเจ้าของเรื่องนี่แหละครับ ในรายการแชมป์จัดไปแล้วผมก็เลยบอกว่าเอเชียนเกมครั้งนี้คุณเชียร์นักกีฬาไทยคนไหนเป็นพิเศษเนื่องจากเขาเป็นนักดนตรีงั้นให้แต่งเพลงสดๆในรายการเขาจะเลือกใครจะแต่งโดนใจแค่ไหนเรา จัดไป นักกีฬาที่คุณชอบ มากที่สุด
พี่บุญศักดิ์พลสนะครับเขาเก่งเก่งแล้วแบบเหมือนเขาเขามีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่น
ให้เวลา ห้าวิแต่งเพลงอะไรให้วงการกีฬาหรือพี่แมนหรืออะไรหน่อย
ครับ ครับ มีชายคนหนึ่ง หน้าตาดีชอบตีแบด จิตใจแกร่งความอดทนเหนือภูผา เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคน ได้ทำตามความฝันให้สำเร็จ
อ่าโอเค
และชายผู้นั้นมีรอยยิ้มที่งดงาม โอ้โอ้โอ้ บุญศักดิ์พลสนะ <laughs> ครับผม
พรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทุกเรื่องเด็ดช็อตเด็ดกีฬา
โอ้และแชมป์จัดไป